ซี่ก็ขอส่งข่าวทุกคนนะว่าเดี๋ยวคุณซี่ วันที่สามใช่ไหม วันที่สามวันอาทิตย์ไม่ได้มาแล้วและหลังจากวันที่สามเป็นต้นไป ก็คือวันที่สี่เราจะเริ่ม เขียนข้อสอบแล้ว <laughs> ก็จะไม่ได้มาวันที่สี่
กำลังจะถามอยู่เนี่ยว่า
<coughs> ใช่เขียนข้อสอบแล้วพี่
ว่า ว่าสอบพระอภิธรรมนี่หรือเปล่าใช้ใช้ภาษาบาลีหรือเปล่า
ใช่ใช่ เขียนข้อสอบ ใช้ใช้ก็มีสลับกันแหละหนึ่งนะหนึ่งมันมีมันมีทั้งบาลีทั้งไทยเพราะว่าเขาจะมีแปลให้อ่าหนึ่ง วันที่หนึ่งก็คือสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบใช่ไหมสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคุณที่ต้องไปทำเขาเหมือนกับเขาเรียกว่าต้อง pre-test เลยเนาะเหมือนกับทำข้อสอบก่อนที่จะสอบจริงนะคะ สิบวันติดต่อกันนะคะก็จะไม่ได้มาตรงนี้นะคะเพราะว่าต้องทำข้อสอบแล้วมันมีข้อสอบอัตนัยด้วยนะต้องอธิบายอธิบายนะคะไม่ใช่มี choice นะไม่ใช่มีเกาะขอคองอนะ ต้องเขียนอธิบายหมดเป็นมันต้องเป็นความเข้าใจจริงๆที่จะสามารถเขียนออกมาได้ใช่ไหมถ้าเราไม่มีข้อมูลในหัวแน่นอนสุดเราทำข้อสอบไม่ได้ค่ะอ่าดังนั้นอาจารย์ก็มีให้ให้ฝึกเขียนข้อสอบก่อนสิบวัน ที่ ข้อสอบสิบวันปุ๊บ
อ๋อก็ธรรมดาเหมือนก็ทำเหมือนกันเลยนะสอบเสร็จ
ถึงวันที่สิบสาม
pre-test ก่อน pre-test แล้วค่อยไปสอบอีก
ใช่ใช่ถึงวันถึงวันที่สิบสามสิบสี่พักวันหนึ่งวันที่สิบห้าสอบ
อืม
สิบห้าสิบหกสอบเพราะฉะนั้นยาวค่ะยาวถึงวันที่สิบห้า
แต่เขาให้ pre-test ตั้งสิบวันเลยเหรอดีเนาะ
อุ้ยพี่มันข้อสอบอะข้อสอบมันเป็นอัตนัยทั้งนั้นเลยไง
ก็ใช่ก็ดีไง
แล้วครั้งละสิบข้อแล้วแต่ละคนอะ
ถ้าได้ pre-test เยอะเราก็เวลาสอบเราก็สบายไง
เออใช่ใช่ต้องฝึกเพราะว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดอะเรายังไม่รู้ว่าเขาจะออกอันไหนใช่ไหมคะแล้วก็ฝึกเขียนฝึกเขียนเขาก็จะถามปัญหาเรานั่นแหละปัญหาจากสิ่งที่เราเรียนนั่นแหละยาวนะข้อสอบ <laughs> ข้อสอบต้องอธิบายยาวนะดังนั้นเนาะ
พระอาจารย์พระอาจารย์ขยันอ่านเนาะให้สอบอัตนัยอ่ะ
เราก็จะมีเจอกันจนถึงวันที่ คุณซี่สอบวันที่สิบห้าสิบหกเออหลังจากวันที่สิบหกถึงจะได้เจอกันนะเพราะฉะนั้นส่งข่าวไว้ก่อนเลยนะคะเออ
พระอาจารย์ขยันอ่านนะดูเลยอ่ะสอบอัตนัยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นอะไรที่นะ ตั้งใจทำนะคะตั้งใจเรียนรู้เพื่อที่ว่าเราจะเป็น
แต่คนต้องอธิบายเนาะ
เขาเรียกว่าเรียนอะไรเรียนให้รู้เป็นครูเขาก็ตั้งใจที่จะมาถ่ายทอดส่งต่ออ่าให้คนอื่นแล้วสามารถที่จะช่วยงานพระศาสนาได้นะคะ